สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาพาส่งงานนะครับผม โตคูณที่นะครับเฮ็ดอยู่2 มื้อกว่าครับอย่างเดียว กับ L40 ครับผมคูณขึ้นไปประมาณไร่หนึ่งนะครับเนื้อที่เกือบไร่ ตอนนี้ก็จะเป็นดินเหลือนะครับผมก็เอาขึ้นกันแถฟังนี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันสิบ่ถึง เพราะว่ามันขุดได้เองแต่ซื่อนี่ไปครับท่านถอยหลังมามันก็จำเวียง เวียงเอามันก็เอาบ่เบิดนะครับเลยเอาขึ้นกันแท้นำ ตัวนั้นก็เป็นกันแท้รัดไปสานะครับผม ตัวนี้ก็เป็นคูณที่ต่อจากขอบเฟืองครับออกมา เดี๋ยวจะพาไปเมืองนะครับผมว่าสิงามส่ำใดพุ่น มื้อนี้ก็เก็บงานแต่เด้อครับเฮาก็แล้วไว้หั่น ตัวนี้แล้วแต่ว่านะครับมาเก็บงานตัวโน้นนี่ที่ครับ เฮาก็แล้วครับ นี่นะครับผม ผลงานก็ออกมาแนวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป แล้วสิสอนวิธีไถวิธีเบิกนะครับ สวัสดีครับซ้ำนี่นะครับ